Yeah. Came at seventeen. Damn.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามา unbox หูฟังไร้สายรุ่นแรกจากแบรนด์ Devialet ประเทศฝรั่งเศส ใครที่เป็นสาวกแบรนด์นี้ไม่ควรพลาดกันนะครับ กับชื่อรุ่นที่มีชื่อว่า DEVIALET GEMINI ตัวกล่องก็มีการแพ็คมาเป็นอย่างดีสวยงามนะครับผมในโทนสีดำ ด้านหน้าก็จะมีชื่อแบรนด์และชื่อรุ่นของหูฟังนะครับ DEVIALET GEMINI ส่วนด้านหลังก็จะมีการบ่งบอกถึงเทคโนโลยีรวมถึงสเปคต่างๆ ที่ได้ใส่เข้ามาในหูฟัง Gemini รุ่นนี้ ซึ่งก็มีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมเสมือนเป็นการย่อส่วนเทคโนโลยีของลำโพงและเอกลักษณ์ของแบรนด์ไว้ได้เป็นอย่างดี ที่เพื่อนๆรู้จักกันนั้นคือลำโพง Devialet Phantom นั่นเอง เรามาเปิดกล่อง unbox ดูด้านในกันเลยครับ เมื่อเปิดออกมาแล้วเพื่อนๆก็จะเจอกับคู่มือการใช้งาน User Manual โดยขั้นตอนแรกจะเป็นในส่วนของ Quick Pair โดยเพื่อนๆสามารถเชื่อมต่อหูฟังกับบลูทูธได้เลย โดยเปิดไปที่ Bluetooth และทำการ pairing หูฟังโดยการสไลด์ฝาหน้าของหูฟังขึ้น กดปุ่มด้านหน้าค้างไว้จนไฟสีขาวจะกระพริบ ปล่อยมือออกและเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเปิดเพลงเล่นกับหูฟังได้เลยครับ หรือเพื่อนๆจะใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่ทางแบรนด์ได้ทำขึ้นมาเพื่อเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานที่มากขึ้น นั่นคือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า DEVIALET GEMINI เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีการรองรับได้ทั้ง iOS บน App Store และ Android บน Google Play ก็ได้เช่นกัน ถัดมาจะเป็นการ Touch Control พื้นฐานนั่นคือ แตะหนึ่งครั้งจะเป็นการเล่นหรือหยุดเพลง แตะสองครั้งด้านขวาจะเป็นการเปลี่ยนเพลงไปเพลงถัดไป แตะสองครั้งด้านซ้ายจะย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้า ส่วนถัดมาจะเป็นแตะลากยาวก็จะเป็นการใช้โหมด Noise Cancellation และ Transparency Mode ส่วนการรับสายจะเป็นการแตะที่หูฟังสองครั้งเพื่อรับสาย และแตะลากยาวเพื่อปฏิเสธการรับสาย ส่วนถัดมาจะเป็น battery status ซึ่งไฟสีเขียวจะมีแบตเตอรี่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีส้มต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงก็คือแบตใกล้จะหมดแล้วก็ควรชาร์จไปเลยนะครับผม หูฟังไร้สาย DEVIALET GEMINI มาในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ยังมีแค่สีเดียวนะครับ คือสีดำ และระยะการรับประกันการใช้งานของตัวเครื่อง warranty สอง ปี และนี่ก็เป็นคู่มือการใช้งาน เพื่อนๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ภายในคู่มือนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Accessory ที่ให้มากันนะครับผม อย่างแรกก็จะเป็นสายชาร์จที่เป็นแบบ Type C ใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือทั่วไปได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นจุกหูฟัง Ear Tip ที่มาให้ถึง สี่ ขนาด ซึ่งจะเป็นแบบซิลิโคน ได้แก่ขนาด เอ็กซ์ เอส S M แล้วก็ L ส่วนไซส์ M นั้นจะติดอยู่กับตัวหูฟัง เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้ตามความเหมาะสม ความสบายใจในการสวมใส่ของขนาดหูของเพื่อนๆได้เลยครับ ในส่วนของตัวเคส DEVIALET GEMINI มีการออกแบบเป็นรูปทรงวงรีจับกระชับมือ ก็จะมีไฟ status แบตเตอรี่ และอีกด้านก็จะเป็นที่ชาร์จแบต และด้านหน้าก็จะมีการสกรีนชื่อแบรนด์ Devialet อยู่บนฝาของเคสนะครับผม ถัดไปก็สไลด์ฝาขึ้นเราก็จะเจอกับหูฟังด้านในนะครับผม แล้วก็จะดึงสติกเกอร์กั้นที่ชาร์จแบตตรงหูฟังออกก่อนการใช้งานด้วยนะครับ ตัวหูฟังก็จะมีการออกแบบให้เหมือนรูปทรงของลำโพง Devialet Phantom นะครับผม มีโลโก้แบรนด์ Devialet สกรีนอยู่ที่หูฟังทั้งสองข้าง การจัดเก็บก็แน่นหนาพอสมควร พอเมื่อวางตัวหูเข้าไปแล้ว ตัวเคสก็จะดูดหูฟังกลับไปที่ชาร์จได้เป็นอย่างดี สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ เสียงของหูฟัง แบตเตอรี่ตัวเคส และหูฟัง รวมถึงปัญหาทั่วๆไป ผมก็อยากจะแนะนำเรื่องฟังก์ชันในส่วนของ Factory Reset โดยการกดปุ่มด้านหน้าค้างไว้สไลด์ฝาขึ้นลงสองครั้งแล้วปล่อย ไฟจะขึ้นเป็นสีส้มกระพริบ รอจนไฟดับหยุดกระพริบ และก็กลับไปเชื่อมต่อบลูทูธตามขั้นตอนแรกใหม่อีกครั้งได้เลยครับ ผมก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆเมื่อได้เครื่องมาใหม่ในครั้งแรก ก็ให้ชาร์จแบตให้เต็มก่อนการใช้งาน และทำการ Factory Reset ไปก่อนเลยครับผมหนึ่งครั้งก่อนที่จะเริ่มการใช้งานในครั้งแรก เดี๋ยวเรามาลองเล่นการใช้งานกันดูนะครับผม มาเริ่มด้วยการเชื่อมต่อบลูทูธ โดยการสไลด์ฝาขึ้น กดปุ่มด้านหน้าค้างไว้จนไฟสีขาวกระพริบ ก็เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือหรือแท็บเล็ตของเพื่อนๆได้เลยครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับบลูทูธของหูฟังที่มีชื่อว่า DEVIALET GEMINI ก็เชื่อมต่อได้เลยแล้วก็เปิดเพลงเล่นได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการใช้งานกับแอปพลิเคชันร่วมด้วย ก็ไปโหลดแอปพลิเคชันมาได้เลยครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่แอป ก็เลือกที่ New Product หรือ Change Product ได้เลยครับ ก็จะขึ้น Product หูฟังของเราขึ้นมา กำหนดค่าเลือกได้เลยครับผม แล้วก็ Connect กดโอเค ติดตั้งเรียบร้อยก็กด Get Start ได้เลยครับ ตัวแอปก็จะกลับเข้ามาที่หน้าหลักนะครับผม เราก็จะเห็นรูปหูฟังพร้อมกับเปอร์เซ็นต์แบต ทั้งเคสชาร์จและหูฟังทั้งสองข้าง และเมื่อเราดึงหูฟังออกจากตัวเคส ตัวแอปก็จะเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งโหมด ซึ่งเราสามารถใช้ฟังก์ชัน Noise Cancellation ตัดเสียงรบกวนภายนอก และสามารถปรับเป็น Low High หรือ Plain ได้เลยครับ และก็ยังมีโหมด Nature และโหมด Transparency รับเสียงภายนอกก็สามารถใช้งานและปรับเปลี่ยนได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังสามารถปรับ Equalizer ภายในแอปได้อีกด้วย เหมาะสำหรับคนชอบปรับแต่งเสียงเพลงไปตามที่ตัวคุณชอบได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆเลิกใช้งานแล้วก็แค่ถอดหูฟังและเก็บลงเคสชาร์จได้เลยครับ และนี่ก็เป็นการ unbox และวิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับหูฟังไร้สายรุ่นแรกจาก DEVIALET GEMINI ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจหรือกำลังลังเลหาข้อมูลอยู่ ก็สามารถไปทดลองฟังได้และหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ มีให้ทดลองฟังและจำหน่ายอยู่ หรือไปที่ตัวแทนอย่างเป็นทางการจาก Devialet ในประเทศไทย ที่เป็น Premium Retailer ได้ที่ร้าน Devialet by Deco สองพัน หรือตัวแทนจำหน่าย Devialet by Deco สองพัน ได้ทุกสาขา ยังไงผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ